สวัสดีทุกคนครับ สี่จุดสามสาม Creative Lab วันนี้ ผมจะมาเล่นเกมแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเกมนี้ครับ Boxing Star นี่คือเกมต่อยมวยที่ยืนระยะมาได้ถึง สี่ ปีแล้วนี่ฉลองครบรอบ สี่ ปี Anniversary นะครับ ก็ผมเคยเล่นแล้วประมาณสัก สอง ปีก่อนหน้านี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่เพลินเหมือนกัน น่าจะมีติดเครื่องไว้แล้วก็มีทั้ง iOS และ Android ด้วย โอเค เรามาเข้าในเรื่องกันครับ สนาม Boxing Star ณ สนามแห่งนี้มีการแข่งขัน Boxing Star ครั้งที่ ยี่สิบ นี่สถิติชนะ ห้าสิบเจ็ด ไม่แพ้ใครเลยของโจคิง นี่เรียกเป็นตำนานนะฮะ
Round one. Fight!
อันนี้เป็น tutorial นะครับ เขาบอกว่าในการแย็บซ้ายให้แตะบริเวณซ้ายมือของหน้าจอจัดไป นี่คือแย็บ แล้วก็ในการแย็บขวาให้แตะบริเวณขวามือของหน้าจอ นี่แย่จมูกไปทันทีหนึ่ง ในการฮุกซ้ายให้ปัดจากซ้ายไปขวาปาดเข้าให้นี่ แล้วก็ในการฮุกขวาให้ปาดจากขวาไปซ้ายโพกเข้าให้กกหู ในการอัปเปอร์คัตซ้ายครับให้ปาดจากซ้ายล่างขึ้นไปด้านบนของจอแบบนี้ โพมันบล็อกได้วะส่วนในการอัปเปอร์คัตขวาให้ปาดจากขวาล่างไปด้านบนของจอแบบนี้ แล้วไงต่อปุ๊บเดนเกฟกำลังจะโจมตีสวนกลับโจจะหลบได้หรือไม่กดหลบ ถ้าเกิดสมมติต้องการกดหลบโยกหลบโจมตีทางขวาแบบนี้แล้วก็ปัดนี่แบบนี้ปุ๊บ counter attack ด้วยการอัปเปอร์คัตสักทีหนึ่งยังไงต่ออัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่งปุ๊บโอ้โหโดนว่ะอ้าวเคาน์เตอร์สิครับนี่อัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่งโอ้โหอ้าวแล้วจะทำไมตายครับตอนนี้เดนเกฟกำลังใช้ท่าพิเศษหมายกอดโยกหลบโจมตีด้วย Mega Punch ยกหลบก่อนปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ท่าไม้ตายสวนกลับเรียบร้อย สองหมื่นสี่พัน ดาวหงายเก๋งหมุนสักรอบหนึ่ง
K
Clean เค โอ เรียกว่า Perfect พลังยังเหลือล้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวนมดำด้วยนี่จูบนวมทองและตีหัวนมตัวเองโอเคกดข้ามไปครับนี่คือเนื้อเรื่องของซุปเปอร์สตาร์ว้าวได้ดูการชกนั้นไหมโจคิงป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้นายควรสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักบ้างนะเราคือไอ้ดำนี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เขาบอกให้เลือกประเภทรูปร่างของคุณถ้าจะดำเลยก็คงไม่ดีอย่างนี้ก็น่าแก่เอาแบบนี้ดีกว่าดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยส่วนชื่อก็ตั้งแบบอะไรเดีย Awake ไป Awake แล้วไปที่สิบสองแล้วกันนะน่าจะไม่มีใครใช้ชื่อนี้นะโอเคสร้างอ้าวเดี๋ยวนะมีผู้ใช้งานชื่อนี้แล้วเอาไงดีวะเดี๋ยวนะ Awake สิบสอง Awake สิบสองเอาไงดีวะ Awake อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง Awakening ได้ไหม Awakening นี่ Awakening สิบสอง ชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ แน่นอน เรียบร้อยไม่มีใครใช้ชื่อนี้นะครับ นี่แม่สาวคนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ อาหารก็ไม่มีแล้วด้วย ทำอะไรสักอย่างสิ โวยวายทำไม เราไม่มีเงินพอซื้อของสำหรับแข่งซะด้วย ข้างนอกวุ่นวายอะไรกันนะ ฉันว่ามีคนตามนายมา อ่า เปิดประตูไปดูสิ มีพวกหนุ่มๆตามหานายอยู่ในตอกด้านหลังเนี่ย ดูเหมือนจะมาจากวงมวยเถื่อนที่นายชอบไปใช่ไหมอ๋อ เราชอบไปดูมวยเถื่อน Street Fighter อะไรประมาณนี้ ถ้าจะหลงทางแล้วก็อย่าเพ่นพ่านไปมาเหมือนคนโง่สิ แค่เรียกฉันมาก็พอ อ้าวหลงทางด้วยเหรอ อ๋อแม่สาวที่ชื่อเอมม่านะครับ โอเคนะ เพิ่มเติมนี่คืออะไร เข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง ไหนดูสิ เนื้อเรื่องหลัก เขียนว่าอะไรเนี่ย เปอร์เซ็นต์การดำเนินการคือศูนย์อยู่นะครับ โอเค ตอนที่หนึ่งคือเหล่านักสู้นั่นเอง ไอ้นี่ชื่อฮวน ฮวนเลแบน นายมาถึงจนได้ ฉันแหกปากเรียกจนเสียงแหบไปหมดแล้วเนี่ย แล้วจะแหกปากเรียกทำไมกดกิ่งก็ได้ เอ้ยจอร์จ นี่ไงคนที่ฉันกำลังพูดถึง ไหนจอร์จ นี่ไงจอร์จกุ้งแห้ง ฮะ ไอ้กุ้งแห้งเนี่ยนะ โอ้โห ด่าตัวเองปะเนี่ย เขาเนี่ยเหรอที่ชนะเจ็ดยกรวด อ๋อ เราแสดงว่าเราก็เก่งมัน เราไปสร้างตำนานไว้ที่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกันเนาะ มันถึงตามมา ฮวนบอกอะไรเนี่ย ฉันเสียรายได้ไปตั้งสัปดาห์เพราะเขา แหมพูดซะเพราะเชียวจิโก้เขาพูดเขากันเหรอ นี่ อันนี้โฮเซ่ เฮ้ย อันนี้ท่านจะร้าย อย่าเสียเวลาเลย คุยธุระให้เสร็จๆดีกว่า เออเออโฮเซ่ ฟังง่ายหนู แกเข้าใจใช่ไหม เรามาที่นี่ เพราะมันเลยจุดที่จะต้องคุยกันแล้ว นี่ฮวนก็บอกว่าอะไรเนี่ย พอเธอ พอเธอโฮเซ่ ไว้ฉันอัดมันให้น่วมก่อนแล้วค่อยมาฟังคำแก้ตัวมัน โอ้ ใช้แต่กำลังนะเนี่ย สมองไม่มีอะ รอสบอกว่าเราบอกว่าจะจ่ายแกถ้าหากแกยอมล้มในการชก แกนี่ไม่รู้จักคว้าโอกาสดีๆไว้เลยหรือไงอ่าฮะ อันนี้ไอ้กุ้งแห้งบอกครับ จอร์จ เอมม่าบอกอะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็โดนหาเรื่อง นี่แก๊งสามชา แก๊งเลแบน โอเค ลุยเลยดีกว่า เราจะต้องปะทะกับฮวน ตือฮวนนั่นเอง ไปต่อสู้กัน ไม่แน่ใจว่าเสียง ภาคกับเสียงเกมมันจะกลบๆกันหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร
Round one.
มา พี่ฮวน
Fight!
เอาประคัดไปดอกหนึ่งก่อนแล้วกัน ฮุกขวาอีกดอกหนึ่งฮึบหลบ โอ้ไม่ได้วะ หลบไม่พ้น หมัดเบาโถเอ้ย มากอด กอดทำไม ใจเกเรไง เอาประคัดทีหนึ่ง ฮุกขวาอีกทีหนึ่ง ฮุกซ้ายตาม แล้วก็ อัปเปอร์คัต โอ้โหมึน อายุหมัดแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยดาว โทษฐานใจเกเร
One, two, three, four,
มาเล่นอะไรกับพี่
five, six, seven,
อย่านะไม่ชอบนะ
eight, nine, ten.
มาเลย เรียบร้อยจบ
K O.
อะไรกระจอกจัง นับ สิบแล้ว
You win!
โอ้โห แพ้รับคาบนะฮะ เรานี่ยังเลือดอยู่ เก้าสิบเอ็ด เลย แรง S ยกที่หนึ่งชนะเพิ่มเลเวลเป็นสองเรียบร้อย สถิติการชกเพิ่มขึ้นแล้ว ดูเหมือนเราจะได้ไอเทมเป็นนวมสีส้มๆมานะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถัดไปเลยดีกว่า ไม่เสียเวลา อย่าบอกนะ เราต้องเจอกับไอ้ยอช อ่ะ โอเค สงเคราะห์มาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะต่อยให้แว่นแตกเลยคอยดู อ่ะ ต่อสู้ มา พี่ยอช ทรงหน้าไม่น่าชื่อยอช
Round one. Fight!
อ่ะ ฮุกขวาก่อน เฮ้ย บล็อกว่ะ บล็อกได้ ฮุกขวาสองทีเอ้ย ไป หลบ ฮุกสักทีหนึ่ง แต่นี่เต็มกาม อัปเปอร์คัตเต็มคาง ฮุกอีกทีเต็มกาม
Down.
อะไรเนี่ย สี่หมัด โอ้โห หมุนเลย
One, two,
สี่หมัดแล้วหมุนเลยทีเดียวแหม
three, four,
หมุนเป็นไมเคิล
five, six, seven,
ไม่ต้องลุกแล้ว อย่างเงี้ย
eight, nine, ten.
อย่าลุกเลย สมเพศตอนนี้
K O.
เรียบร้อย
You win.
นอนหมอบไปซะ แหม่ดูจะกระจอกกว่าตัวเมื่อกี้อีก กระจอกกว่าไอ้ฮวนอีก แรง เอส นะครับตอนนี้ อ่า เพิ่มเร็วไว้เป็นสามเรียบร้อย แล้วก็ได้นวมสีแดงมาด้วย อ่ะ ต่อไป อ้าว อยู่ดี ยอดเล่นไม่ซื่อ ยอดใช้อาวุธนี่หว่า ไอตัวแสบนี่ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ ดูซิว่าแกจะหลบลูกปืนได้ไหม อะไรเงี้ย อ๋อ คุณได้ชิงปืนพกของเขามา อ๋อ โอ้โห ไม่กลัวปืนด้วย ปืนของข้า โว้ใจเย็นนะเพื่อน อ้าว เป็นเพื่อนกันแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยว จะใจเย็นก่อนสิเพื่อน ไม่ได้ใจยิงกันนะ โอเซ่ ฉันว่าไปก่อนละพี่น้อง โอ้ อยู่ดีก็อยากจะเรียกพี่น้องเรียกเพื่อนขึ้นมาเฉยเลย แหม่ ไม่มีปืนปากก็ไม่เก่งนะฮะ ไอ้ยอดเง่านั้นทำแต่เรื่องโง่ๆความผิดฉันเองแหละ ที่พาไอ้หัวร้อนปากมากนั่นมา โอเค เราจะต้องเจอกับโฮเซ่นะ ต้องเอาฉันไปเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ควักปืนมายิงแกหรอก มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อ พร้อมจะดวลกันแบบหมัดลูกผู้ชายให้หมัดมันคุยกัน มา มาเลยโฮเซ่ ดูท่าทาง ดู ดูหน้าตามันดูแบบ แม่ น่าจะเก่งนะ
Fight!
ดูเสื้อดูเครื่องประดับมันน่าจะเอาเรื่องเหมือนกัน ไหนลองดูสิ อย่าให้ดีแต่ท่าแล้วกันโฮเซ่
Round one. Fight!
ฮุกขวาก่อน ตามด้วยฮุกซ้ายเป็นไงล่ะ แล้วก็อัปเปอร์คัตโอ้โหมันโดนว่ะ โดนมันฮุกว่ะ เฮ้ยมันหลบได้ มันหลบ อ่ะพลิ้วพลิ้วพลิ้ว นี่ฮุกขวาไปทีนึง ฮุกขวาอีกทีหนึ่ง อ่ะก็ใจเกเรอีกแล้ว ใจเกเร อย่าใจเกเร ไม่ดี อย่ามาใจเกเรกับพี่ หมุนไปซะ
One,
โถเอ้ย
two, three,
เอะอะก็ใจเกเร
four, five,
ยังจะลุกอีก
six, seven, eight, nine, ten.
ยังจะลุกใช่ไหม โอ้โห
K O.
ไม่น่าจะไหว โอเค เรียบร้อย ศพที่สาม
You win.
ยูวิน ชนะแบบไร้ร่องรอยไร้ริ้วรอยหน้ายังใสกิ๊ก ตายตาย มันชนะได้โอ้โหถ้าแพ้ของโฮเซ่นี่บอกได้เลยว่าใจเกเร rank S เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ได้ all stat เพิ่มมาอย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รองเท้าและกางเกง อ๋อ ได้ขโมยกางเกงกับเสื้อของโฮเซ่มาด้วย โอ้โห ชนะเราได้ขโมยขโมยเสื้อผ้าเขาเอามานี่ เรียบร้อยแก๊งสามชาไปเรียบร้อยปลดล็อกลีกแล้วนะครับ เอมม่าบอกว่า ไม่อยากเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกกระจอก อะไรจากวงการมวยเถื่อนจะมาตามหานายเกิดอะไรขึ้น ฉันชักกลัวแล้วนะเนี่ย
And I ain't let nobody beat me.
อย่าเพิ่งได้ใจไปนายก็แค่เก็บพวกคุยข้างหนึ่งได้ก็แค่นั้น
You step in my ring, you get dealt
ใครอะซามูเอล
I'ma show you how we
ดีดีมากนายแข็งแกร่งไม่เบาที่สามารถชกติดต่อกันสองยกได้ขนาดนั้น ลุงเป็นใคร แล้วตลกอะไรกัน ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ ท่าทางจะเป็นบ้ามวยแน่เราอะตาลุงตาลุงซามูเอล รู้สึกจะมีเรื่องกันใหญ่แล้ว ฉันเกิดอยากดูขึ้นมาไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นแกอยู่ด้วย ซามูเอลบอกมองที่นี่ไอ้หนุ่มอย่าละสายตา อย่าทำสายตาแบบนั้นสิ ถึงฉันจะดูไม่ค่อยเหมือน แต่ฉันนี่แหละโปรโมเตอร์มวยของแท้ อ๋อ ลุงคนนี้เป็นโปรโมเตอร์ ซามูเอลเป็นโปรโมเตอร์นะฮะ นี่นามบัตรของฉันกลับมาหาฉันเมื่อนายอยากจะต่อยแบบจริงจังแล้วพบกันใหม่ อ๋อมาแนะนำตัวนะ อะไรกัน เอาแต่พูดในสิ่งที่อยากพูดแล้วก็ไป อ๋อ มาให้อยากแล้วจากไปการแข่งขันโปรโมเตอร์ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยฮะ ควรแกล้งทำเป็นโดนหลอกแล้วไปสักครั้งดีไหม ก็ใช่สิได้ตังค์น่ะ โอเค ระดับล่าง ซามูเอล เฮ้ยทางนี้ นี่เราเข้าสู่ระดับล่างแล้วใช่หรือไม่ น่าจะใช่ ดูทรงแล้ว ดูจากสีหน้าแล้ว นี่ นายคงจะผิดหวังสินะ ก็ที่นี่มันไม่เหมือนกับวงการมวยเถื่อนที่นายคุ้นเลยนี่นา โอเค ไปไงต่อ ที่นี่นายต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่นะ ถ้าค่าตอบแทนที่นี่จะดีกว่าเดิมด้วย อ๋อ โอเค เราจะเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ รอดไปให้ได้จนกว่าจะเจอกันอีกครั้งล่ะ แล้วฉันจะมีข้อเสนอดีให้ ไว้เจอกันใหม่นะ มีฮิฮิฮิด้วย เห็นมาบอก ลุงที่ชื่อซามูเอลนั่นน่าสนใจ น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองให้เรา แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมี เพื่อที่จะเรียกตัวเองว่านักมวยที่แท้จริงนั่นก็คือแมตช์ลีกจัดอันดับนั่นเอง โอเค เราต้องไปแมตช์ลีกจัดอันดับนะครับ ฉันจับนายมาวงการมวยเถื่อนที่นี่เพื่อหวังเปิดตัว นักมวยลีกแมตช์มาที่นี่กันบ่อยๆ นายจะได้คุ้นตาพวกเขาบ้าง โอเค มาเลยถึงเวลาต้องลงทะเบียนแมตช์ลีกให้นายแล้วไหนดูซิว่าเราจะลงทะเบียนและขอใบอนุญาตได้โดยใช้ชื่อของซามูเอลได้หรือไม่ คืออะไรวะ อ๋ออุตส่าห์มาไกลถึงขนาดนี้คงไม่ได้ปอดแหกเอาป่านนี้หรอกนะ ตั้งสติแล้วลุยเลย เอาละนายลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คิดว่ามีแค่นี้เหรอ ฉันจัดแมตช์ไว้ให้แล้ว รออะไรล่ะ ไปเตรียมตัวได้แล้ว โอเค เรากำลังจะเข้าสู่ลีกนะครับ แต่ว่า อี พี แรกเนี่ยถือเป็นการแนะนำเกมให้เล่นนะครับ แล้วก็ Boxing Star ก็ถือเป็นเกมที่น่าเล่นเลยทีเดียวนะฮะ ก็เอาว่า อี พี นี้ไม่อยากให้เยินเยอะจนเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกดหัวใจ Follow กันด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาผจญภัยกันต่อนะครับ กับเกมนี้นะครับ Boxing Star อี พี หนึ่ง เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวต่อ อี พี สอง กันนะครับ ก็พบกันใหม่ในส่วนคลิปหน้า และกันคลิปนี้ไปกันละ สวัสดีครับ
Judgment Night on.